สำหรับคลิปนี้ ซึ่งหมายถึงตอนนี้นะฮะ ผมก็จะมา พูดคุยกันถึงเรื่องตะปูไอ้ตะปูนี่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ตะปูตอกไม้ทั่วไปหรือตะปูตอกปูน ตะปูตอกรองเท้าตะปูอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราจะมาคุยกันไอ้ตะปูเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับ ทำงานช่างนะฮะสำหรับการยึดเกาะเกี่ยวหรืออาจจะเจาะนำหรือใช้สำหรับมาร์กตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะฮะ คราวนี้ ไอ้ตะปูเนี่ยนอกจากที่มันทำหน้าที่หลักที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็จะทำงานอื่นได้เยอะแยะหลายอย่างนะฮะแต่วันนี้เราจะมาพูดถึง ความเป็นมาของตะปูก่อน นะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปนะฮะ กลับไปดูเรื่อง การกำเนิดของตะปูครั้งแรกนะว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่วิธีการทำตะปูเป็นมาอย่างไงแบบไหนแล้วก็มีตะปูประเภทไหนบ้างแล้วก็เขามาเอามาใช้กันยังไงนะ โอเคครับเราลองไปดูกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาย้อนอดีตกลับไปเมื่อสักประมาณ 5,000 ปีที่แล้วนะครับ จากหลักฐานที่ ขุดพบได้เป็นตะปูสำริดนะฮะ แล้วก็จากบันทึกจากคัมภีร์ไบเบิล ที่กษัตริย์เดวิดสั่งให้ใช้ตะปูสร้างวิหารโซโลมอนนะครับผม นะฮะซึ่งมันเป็นหลักฐานที่แสดงเห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยได้มีการใช้ตะปูมาเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วนะฮะก็คือก่อนคศสักประมาณ 2,500 ปีนะครับ นักประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมได้แบ่งการทำตะปูไว้เนี่ยประมาณ 3 ช่วงนะฮะ3ช่วงตั้งแต่ยุคเริ่มต้นนะฮะแล้วก็มายุคที่ 2 ยุคกลางๆแล้วก็มายุคปัจจุบัน เนี่ยนะฮะยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือยุคที่3นะครับผม ในยุคเริ่มต้นนั้นนะฮะการผลิตตะปูเนี่ยก็ทำกันแบบ ง่ายๆนะฮะ โดยการหลอมโลหะออกมาเป็นก้อนเป็นแท่งนะฮะแล้วก็มาตีขึ้นรูปด้วยมือนะฮะใช้ค้อนเหล็กเนี่ยฮะทุบตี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  นะฮะให้ได้ทรงนะฮะเพราะฉะนั้นตะปูก็จะมีขนาดไม่เท่ากันการผลิตก็ช้านะฮะราคาก็จะแพงนะครับผม ยุคนี้ก็อยู่ในยุคที่ตั้งแต่เริ่มต้นทำตะปูมาเลย นะฮะจนมาถึงยุคคศ 1800 นะฮะก็นานพอสมควรนะฮะ จนมาเข้าสู่ยุคที่2นะฮะเริ่มมีการผลิตกันแบบแมสนะฮะเป็นแบบเริ่มผลิตแบบจำนวนมากๆเร็วขึ้นมีเทคนิคการผลิตได้เร็วขึ้น ก็ ใช้วิธีการหลอมโลหะออกมาเป็นเส้นยาวๆ เสร็จแล้วก็มาตัดตามขนาดที่ต้องการสมมติว่าจะต้องการตะปูขนาด3นิ้วนะฮะ ก็จะมาเผาที่ตำแหน่ง3นิ้วแล้วก็ตัดออกตัดออกตัดออกนะฮะ เหล็กแต่ละโลหะแต่ละเส้นก็จะมีความยาวเท่ากับ3นิ้ว เสร็จแล้วเอาโลหะพวกนี้ไปเผาต่ออีกที นะไปเผาต่ออีกทีหนึ่งแล้วไปตีเข้าในจิกนะฮะก็เป็นลักษณะรูบังคับนะเป็นโลหะนะที่ทำเป็นรูบังคับทรงก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นรูสี่เหลี่ยม เหล็กร้อนๆเนี่ยก็ถูกตีลงไปนะฮะ ตีลงไปแล้วก็ถูกตีที่หัวให้มันบี้นะตีพับหัวให้มันบี้นะสำหรับตอก แล้วก็ถอนเอาขึ้นมาไปเผาไฟที่ปลายแล้วก็ตีให้แหลมอีกทีหนึ่งนะก็จะได้เป็นตะปูซึ่งมีขนาดก็ใกล้เคียงกันนะแล้วก็ผลิตได้เร็วขึ้นกว่าเดิมพอสมควรนะครับผม ยุคนี้เป็นยุคการทำตะปูในยุคที่2นะฮะ ก็อยู่ในช่วงประมาณ 1,800 นะฮะถึง 1,900 นะครับ ยุคนี้นะครับส่วนเป็น จนมาประมาณสัก ช่วง 1820 เนี่ยนะฮะ ก็ยังอยู่ในยุคช่วงการผลิตตะปูในยุคที่2นะประมาณ 1820 เนี่ยทาง นักประดิษฐ์ทางอเมริกาและทางอังกฤษเนี่ย ก็ได้มีการ หาวิธีคิดประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องจักรที่จะทำให้ตะปูเนี่ยมันทำการผลิตได้เร็วขึ้น นะ ก็มีการคิดถึงเรื่องการทำไอ้ตัวตะปูเนี่ยด้วยการทำเป็นลวดนะฮะขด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 เป็นวงกลมเนี่ยนะฮะให้ได้จำนวนเยอะๆนะฮะแล้วก็ไปใส่ในเครื่อง และเครื่องนี้ก็จะมีหน้าที่ตัดขนาดบี้หัวแล้วก็ตัดปลายให้แหลมนะฮะเพราะฉะนั้นเทคนิคการคิดแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็การ ผลิตแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ตะปูเนี่ยมีการผลิตได้เร็วขึ้นและราคาก็ถูกลงนะครับผม ในยุคที่3เนี่ยนะฮะ มันก็คือในยุคประมาณ 1,900 จนมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะฮะหลักการการผลิตตะปูก็ยังใช้หลักการเดิมก็คือในยุคที่3นี้นะฮะแต่มันจะมีเทคนิคเพิ่มเข้าไปก็ประมาณ ด้วยการ ผสมผสานลวดนะฮะเนื้อลวดมาอาจจะมาเป็นลักษณะชุบซิงค์มาแล้วนะฮะหรือมีการผสมโลหะที่มีความแข็งมากขึ้นเพื่อใช้สำหรับงานเฉพาะทางนะฮะ แล้วก็เครื่องตัดบี้หัวเจียปลายก็อาจจะมีการเจียปลายองศามากองศาน้อยหัวก็อาจจะมีลายไม่มีลายหรือหัวอาจจะแบนหรืออาจจะทรงกลมหรืออาจจะใส่หมวกอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะก็จะเป็นเทคนิคเพิ่มขึ้นมาในยุค 1,900 ถึงปัจจุบันนี้ก็คือในยุคที่3นะครับผม ซึ่งขบวนการการผลิตตะปูเนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ในอดีตเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะ มีเทคนิคการผลิตเนี่ยก็ ไม่ได้ห่างอะไรมากมายนะฮะ ก็มีอยู่ประมาณ3ช่วงเท่านั้นนะครับ แต่ทีเนี้ย ไอ้ตะปูที่ผลิตออกมาเนี่ยในยุคหลังๆเนี่ยมันก็จะมีการผลิตกันมาแบบที่เรียกว่าเฉพาะทางมากขึ้น มีทั้งสำหรับงานโครงสร้างที่เราเห็นทั่วไปนะฮะงานเฟอร์นิเจอร์งานเรือหรือว่า ใช้สำหรับชั่วคราวและถอนออกหรือใช้สำหรับเฉพาะทางเพื่อความแข็งแรงอะไรพวกนี้ อันนี้เราพูดถึงตะปูผิวเรียบนะเราไม่ได้พูดถึงตะปูเกลียวนะฮะไอ้พวกนั้นเดี๋ยวผมไว้ ทำคลิปให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูไอ้ประเภทของตะปูกันนะฮะ ว่ามันมีตะปูแบบไหนบ้างแต่ขอบอกก่อนนะครับไอ้ที่ผมจะเอามาพูดคุยแล้วยกเป็นตัวอย่างเนี่ยมันเป็นแค่บางส่วนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้นะฮะแล้วก็จะมีมาตรฐานของมันมากกว่านี้อีกนะฮะ ลักษณะขององศากี่องศาที่ปลายนะฮะสมมติตะปูประเภทไหนเนื้อเหล็กผสมด้วยอะไรลวดเบอร์อะไรตัดขนาดเท่าไหร่ความยาวขนาดนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่หัวบี้เท่าไหร่แบนเท่าไหร่หัวมีลายไม่มีลายที่คอมีลายกันลื่นไหม ไอ้พวกนี้นะฮะมันจะเป็นเทคนิคแล้วก็เป็นมาตรฐานนะฮะของ หลายๆประเทศเขาจะมีมาตรฐานของเขานะครับ แต่ไอ้พวกนี้ถ้าเรามาพูดแล้วมาลงเนี่ยโอ้โหตารางนี่เพียบไปหมดเลย นะฮะงั้นเดี๋ยวเรามารู้จักกันแบบพอประมาณแล้วกันนะมีโอกาสต่อๆไปเดี๋ยวผมค่อยๆมาเขียนเฉพาะจุดแล้วก็อธิบายเป็นเฉพาะตัวไปแล้วกันนะครับ อ่ะเรามาดูกันก่อนว่าไอ้ตะปูแต่ละประเภทเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ ประเภทที่หนึ่งที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยนะฮะที่เราเห็นมากๆเลยเห็นบ่อยๆแล้วก็คือตะปูโครงสร้าง ก็ตะปูช่างไม้ธรรมดาเนี่ยนะฮะ ตะปูช่างไม้ธรรมดาซึ่งมันก็มีความยาวตั้งแต่ประมาณนิ้ว 6 นิ้วแต่6 นิ้วเนี่ยเราก็ไม่น่าจะเห็นบ่อยนะไม่ค่อยได้เห็นผมก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเองนะตอนนั้นใช้ทำงานอะไรผมจำไม่ได้แล้วทำงานอะไรโครงสร้างสักอย่างเนี่ยนะ ไอ้ตะปูพวกนี้นะฮะตะปูโครงสร้างพวกนี้เราจะเห็นบ่อยในช่างก่อสร้างโครงสร้างนะฮะขึ้นโครงไม้อะไรพวกนี้ตียึดเกาะเหนียวหรือตีไม้แบบนะฮะบ้านเราจะใช้กันนะครับผมมีทั้งแบบประเภทแบบเคลือบผิวกับไม่เคลือบผิว ไอ้เคลือบผิวเนี่ยก็ดีนะฮะผิวมันลื่นตอกง่ายไอ้ไม่เคลือบผิวเนี่ย เอาซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยสนิมแน่นอนนะอันนี้ก็ควรจะฉีดน้ำมันฉีดโซนิกหรือฉีดอะไรก็ได้ <coughs> นะฮะเพื่อป้องกัน ไม่ให้มันเป็นสนิมนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งตะปูต่อมาก็อีกประเภทหนึ่งก็เป็นตะปูอันนี้ผมใช้บ่อยสมัยเรียนนะมันจะเป็นตะปูเขาเรียกว่าตะปูเฟอร์นิเจอร์นะฮะลักษณะตะปูมันก็ทรงยาวๆเหมือนตะปูทั่วไปนะฮะ แต่มันจะต่างกันตรงหัวหัวเขาจะไม่แบนออกนะเขาจะมู่ทู่อย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อไว้ตอกให้จมจมเสร็จแล้วก็ส่งใช้เหล็กส่งเนี่ยส่งหัวตะปูให้จมลงไปในเนื้อไม้อีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะได้ทำการอุดโป๊แล้วก็แต่งสีไม่ให้เห็นหัวตะปูนะฮะนี่คือตะปูเฟอร์นิเจอร์นะครับผม อันนี้ก็จะมีความยาวไม่มาก ก็มีตั้งประมาณครึ่งนิ้วนิ้วหนึ่งเนี่ยนะฮะจนถึงประมาณ3 นิ้วครึ่งไม่เกินเนี่ยนะฮะ ปลายก็จะแหลมเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์รุ่นใหญ่ๆมีประสบการณ์สูงเนี่ยเขาจะตัดปลายก่อนตอกนะฮะ เพราะว่าปลายแหลมเนี่ยมันเหมือนลักษณะลิ่มเวลาตอกเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปฉีกร่องฉีกเสี้ยนไม้อะทำให้เสี้ยนไม้เนี่ยมันลันวิ่งฉีกไปตามทางนะ ถ้าตัดเป็น หน้าตัดตรงๆเนี่ยเวลาตอกลงไปเนี่ยมันเหมือนกับไปตัดเสี้ยนไม้ออกนะแล้วมันก็จะเป็นร่องเฉพาะรูที่มันจะตอกลงไปเท่านั้นนะความเสียหายมันก็จะไม่เกิดขึ้นการโป๊แต่งผิวมันก็ ไม่ต้องมีไม่ถึงหมายความว่าไม่ต้องสร้างงานให้กับตัวเองอะนะฮะ อ่ะอันนี้ก็คือตะปูเฟอร์นิเจอร์แต่ตะปูเฟอร์นิเจอร์เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเคลือบผิวมาไม่ใช่ส่วนใหญ่ผมว่าเคลือบผิวมาตลอดแหละนะฮะมันรวมทั้งตะปูเข็มด้วยนะตะปูเข็มเล็กๆเอาไว้ตอกไม้อัดเนี่ยนะฮะอันนั้นก็คือตะปูเฟอร์นิเจอร์ แต่ตะปูเข็มเนี่ยหัวเขาจะแบนหน่อยหนึ่งแต่ตัวเขาจะบางนะฮะ บางทีเขาก็ตอกแล้วก็บนไม้อัดเข้ากับโครงแล้วก็ส่งหัวตะปูให้จมไปแล้วก็อุดโป๊แต่งสีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไอ้เขาเรียกตะปูตอกแผ่นเรียบนะฮะหรือตะปูตอกหลังคานะฮะบ้านเราก็จะเรียกว่าตะปูส่วนใหญ่ช่างบ้านเราก็จะเรียกตะปูตอกสังกะสี นะฮะ ตะปูตัวนี้นะฮะมันจะมีหมวกนะฮะหมวกคลุมสมัยก่อนก็จะเป็นโลหะนะฮะไม่หมายถึงจะเป็นเหล็กนะฮะ มันเป็นโลหะทั้งนั้นนะสมัยก่อนจะเป็นเหล็ก นะฮะไม่ได้เคลือบอะไรนะฮะ ก็จะทำให้เกิดสนิมง่ายนะครับหลังคาผุกร่อนเกิดสนิมง่ายตัวตะปูเสียหายหมวกหลุดหลังคาโดนลมพัดก็จะปลิวขาดออกจากกันนะฮะ ไอเหตุที่มันมีหมวกเนี่ยก็เพราะว่าเพื่อให้มันเนี่ยคุมหลังคาและกดหลังคาได้หน้ากว้างขึ้นจะไม่หลุดง่ายนะฮะ นี่คือเหตุผลของมันนะฮะแล้วมันก็ใช้เฉพาะทาง ก็ไม่ได้หมายความว่าใช้คุมทำหลังคาอย่างเดียวนะฮะใช้ตีรั้วตีอะไรหรือตีวัสดุแผ่นเรียบอะไรที่ต้องการ การกดที่หน้ามันกว้างขึ้นนะฮะเพื่อไม่ให้ผิววัสดุแผ่นเรียบมันฉีกแล้วโดนลมพัดและขาดหลุดออกไปเนี่ยนะก็ใช้ตะปูลักษณะประเภทนี้ ตะปูประเภทนี้ก็มีความยาวไม่มากฮะก็มีประมาณตั้งแต่ครึ่งนิ้วนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเห็นประมาณสักนิ้วนิ้วครึ่งนะฮะ จนไปถึง3นิ้วครึ่งก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ตะปูพวกตะปูตอกหลังคาแต่3นิ้วครึ่งก็ไม่เห็นนะปกติก็จะมีนิ้วหนึ่งถึง2นิ้วครึ่งอันนี้มาตรฐานนะฮะ แล้วก็เป็นลักษณะปัจจุบันนี้ก็ทำเป็นลักษณะของการเคลือบผิวหมดแล้วเพื่อป้องกันสนิมนะฮะ อันดับต่อมาก็จะเป็นตะปูสำหรับ ช่างปูนที่เราใช้ที่เขาใช้นะฮะ เป็นตะปูคอนกรีตนะ ส่วนใหญ่ตะปูคอนกรีตเนี่ยเขาก็ใช้เฉพาะทางของเขาอะนะฮะไอ้ตะปูคอนกรีตเนี่ยมันจะมี2แบบ มีแบบสีขาวที่เราเห็นทั่วๆไปตัวใหญ่ๆกับอีกแบบหนึ่งจะเป็นตัวเล็กๆผิวเรียบสีดำ นะฮะสีดำแล้วก็สีขาวด้วยก็มีนะส่วนใหญ่ตะปูคอนกรีตตัวเล็กเนี่ยเขาก็จะใช้เอาไปใช้กับอุปกรณ์ตัวอื่น เอาไปใช้กับการต่อกับอุปกรณ์ล็อกเคเบิลอุปกรณ์ล็อกสายไฟหรืออุปกรณ์ล็อกอะไรต่างๆกรอบรูปหรืออะไรพวกเนี้ยนะฮะ ให้ยึดติดนะเพราะตอกลงไปที่ผิวไม่ลึกมากนะครับ พวกนี้ ผิวก็จะเรียบ นะฮะหัวมนบ้างแบนบ้างก็มีนะครับผม แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เราเห็นทั่วๆไปก็เป็นตัวยาวนะฮะตัวนี้ก็มีตั้งแต่ประมาณนิ้วหนึ่งถึง4นิ้ว5นิ้วก็มีนะ ผมก็มีนะฮะผิวจะเป็นเส้นนะฮะจะเป็นเส้นยาวตรงลงมานะฮะเพื่อให้ผิวเนี่ยสัมผัสกับเนื้อปูนได้น้อยนะฮะ ตะปูพวกนี้จะแข็งมากนะฮะเนื้อแข็ง ตอกก็ลักษณะตอกประมาณว่าตอกใส่เป็นหนวดกุ้ง เพื่อสำหรับการต่อเชื่อมคอนกรีตในการก่อต่อในการเทให้ยึดติดอะไรประมาณนี้หรือตอกเพื่อที่จะจับเอ็นดึงระดับพื้นดึงระดับระนาบอะไรก็แล้วแต่นะฮะ พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้เป็นลักษณะตอกเพื่อโครงสร้างแข็งแรงอะไรนะฮะ ตอกเพื่อเป็นตัวเสริม นะฮะแต่สำหรับไอ้ตะปูคอนกรีตสีขาวเนี่ย ในส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็จะเอานำมาใช้เป็นดัดแปลงเป็นเครื่องมือ นะเป็นเหล็กขีดบ้างสำหรับใช้ขีดเขียนนะฮะ เพราะปกติเวลาทำจิกหรือทำแบบหล่อโลหะเนี่ยต้องใช้ตัวเนี่ยนะฮะมาตะไบเจียให้มันคมและขีดแล้วถึงใช้ดินสอช่างไม้ มาเหลาให้แบนแล้วขีดลงไปในร่องอีกทีหนึ่งเพื่อความแม่นยำ นะฮะ หรืออาจจะใช้เป็นวงเวียน แล้วก็ใช้ ตะไบเจียให้คมแล้วก็หมุนตัดพวกไม้อัดบางๆอันนี้ก็ใช้ได้ดีใช้เป็นขอขีดอย่างเงี้ยโอเคนะหรือว่าอาจจะใช้เป็นเหล็กส่งตะปูส่งหัวตะปูเฟอร์นิเจอร์ให้มันจมอันนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับ อ่ะ ต่อไปนะฮะเมื่อกี้ตะปูคอนกรีตและนะฮะ ก็จะมีตะปูอีกตัวหนึ่งจะเป็น ไอ้ เขาเรียกตะปู ผมใช้วิธีเรียกรวมก็แล้วกันนะฮะ ตะปูชนิดนี้ผมเรียกว่าตะปูเฉพาะงานก็แล้วกันนะฮะซึ่งมันก็จะมีหลายแบบมากมายเลยนะผลิตออกมาเพื่อเฉพาะงานนะฮะ คือไม่ได้ใช้กว้างขวางอะไรมากมายนะฮะ ก็เป็นประเภท ตะปูประเภทแบบตอกประดับ เพื่อความสวยงามนะฮะประเภทหมุด นะฮะหมุดต่อเข้ากับประตูสร้างทำประตูแล้วก็เพื่อความสวยงามทำให้ประตูเนี่ยมันแอนทีคย้อนยุคไปในสมัยโรมันตอกหมุดใส่อะไรใส่อย่างนั้นนะฮะสีก็อาจจะทำเป็นโลหะแบบสนิมเกาะหรือมีออกไซด์อะไรเกาะประมาณนั้นนะเป็นสนิมเขียวสนิมแดงอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ พวกตะปูหมุดนะฮะตอกบนไอ้เก้าอี้หนังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคล้ายๆกับพวกนักดนตรีร็อกแต่งตัวมาค่านะฮะเสื้อผ้าประดับด้วยหมุดหนังไอ้หมุดโลหะอะไรพวกเนี้ย นะฮะแต่นี่เขาเป็นหมุดนะฮะแต่อันนี้จะเป็นลักษณะตะปูตอกเข้าไปในเฟอร์นิเจอร์หรืองานโครงสร้างตกแต่งนะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะมีลักษณะตะปูประมาณว่า ใช้เฉพาะงานลักษณะว่างานเช็ควัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรืองานยึดเกาะเพื่อความแข็งแรงนะฮะ ไอ้ตะปูพวกนี้ก็จะเป็นพวกตะปูตอกกิ๊บนะฮะตะปูตอกกิ๊บตะปูล็อกสัญญาณพวกนี้ก็แปลงมาจากตะปูตอกคอนกรีตนั่นแหละฮะสัดส่วนผสมโลหะก็เหมือนกันมีความแข็งนะเล็กแล้วก็สั้น ตอกและจมง่ายนะฮะ ส่วนแล้วก็มีตะปูไอ้แบบหนึ่งมันจะเป็นตะปูประเภทแบบอันนี้ผมก็ใช้เองนะเป็นตะปูแบบหัวสองชั้นนะฮะ ลักษณะเนี้ยผมเข้าใจว่าเขาใช้สำหรับตอกแบบโลหะไอ้ตอกแบบไม้เพื่อจะใช้หล่อปูน นะฮะตอกลงไปให้หัวเนี่ยบี้กดไว้ให้จม นะฮะคราวนี้เวลาจะถอนออกเนี่ยเขาจะต้องไปตีแบบแบบมันก็จะช้ำ ตะปูชนิดเนี่ยจะเป็นตะปูเนี่ยเป็นสองหัวสองชั้นนะฮะ ตอกเข้าไปปุ๊บในหัวชั้นแรกเนี่ยให้กดไม้เอาไว้กดงานเอาไว้ให้มันจมส่วนเวลาถอนเนี่ยไม่ต้องไปตอกแบบให้แบบมันช้ำหมายถึงว่าตอกไม้แบบนะ เราก็มาถอนด้วยหัวชั้นที่2ออกนะ แล้วเก็บไม้แบบไว้ใช้ได้ต่อได้นะฮะ ลักษณะนี้ก็จะเป็นตะปูเฉพาะทางนะครับผม หรืออาจจะเป็นลักษณะแบบงานโครงสร้างนะฮะ ตั้งเสาและ อาจจะวางคานตรงนี้นะฮะหาแคมหนีบไม่ได้ก็ใช้ตะปูตัวนี้ตอกเจาะเข้าไปนะแต่ไม่พับหัวเพื่อถอนนะตอกเข้าไปแล้วล้นหัวไปงั้นนะให้งาน ให้คานตัวนี้กับเสาเนี่ยมันค้างอยู่ด้วยกัน เสร็จแล้วก็เอาสว่านมาเจาะเอาน็อตร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอนตะปูออกนะ ลักษณะงานของมันก็จะช่วยได้แบบนี้นะครับ สำหรับตะปูตัวนี้นะฮะไอ้ตะปูหัวสองชั้นนะ แล้วก็จะมีอันนี้น่าสนใจเป็นตะปูตอกเรือ นะฮะอันนี้ผมก็เคยเห็นบางแบบบางแบบผมก็ไม่เคยเห็นเลยนะฮะ มันจะมีทั้ง แบบ หัวแบน นะฮะ หัวแบนหัวตัดนะฮะหัวมนหัวหมุดอะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะมีทั้งปลายแหลมปลายตัดก็มีนะฮะ ตัวตรงก็มีตัวเป็นสี่เหลี่ยมก็มีแล้วก็ตัวเป็นบิดเกลียวก็มีนะฮะ ตะปูพวกนี้จะมีหลายแบบนะฮะเพราะ ตะปูพวกนี้ต้องมีเขาเรียกอะไร มีการยึดเกาะที่ค่อนข้างดีเพราะว่าเวลาไปใช้กับเรือไอ้เรือที่ผมว่านี่หมายถึงเรือไม้นะ เรือไม้พวกนี้เวลาวิ่งอยู่ในน้ำนะฮะก็ได้รับแรงกระแทกจากคลื่นนะฮะ ได้รับแรงกระแทกจากการ กระทบกับท่าบ้างอะไรบ้างนะฮะก็อาจจะทำให้เกิดการคลายตัว นะฮะคลายตัวจากการยึดเกาะของตะปูเพราะฉะนั้นตะปูพวกนี้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการสร้างไอ้ค่า friction ความเสียดทานที่ผิวนะฮะ จะทำให้เกิดเป็นเกลียวเป็นบากเป็นร่องนะฮะเพื่อให้การคลายตัวเนี่ยมันยากขึ้นนะฮะเกิดความแข็งแรง ก็เลยทำให้เรือพวกนี้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็มี ระยะเวลาการใช้งานเนี่ยนานขึ้นนะครับ สำหรับตะปูตอกเรือนะครับ เอาละ ต่อไปตะปูตัวนี้จะเป็นตะปูที่สนุกสนานมาก มันเป็นตะปูที่ใช้สำหรับการวัดค่าความหนาของชั้นดิน นะครับตะปูตัวนี้จะมีความ ใหญ่โตมีขนาดที่ใหญ่เลยล่ะ นะขนาดความยาวก็ประมาณ35 เซน นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของหัวเนี่ย5 เซน เส้นผ่าศูนย์กลางของลำตัวเนี่ย2 เซนครึ่ง นะครับปลายแหลมนะฮะ ที่ใต้หัวจะทำเป็นเหลี่ยมเอาไว้สำหรับเวลาตอกลงไปแล้วถอนขึ้นยากก็จะใช้ไอ้ประแจหรือปากตายเนี่ยไปขยับตัวมันให้ถอนขึ้นได้ง่ายๆที่ลำตัวก็จะมีสเกลบอกวัดความลึก ตะปูพวกนี้มีไว้ใช้สำหรับตอกเช็ค layer หมายความว่าบดอัดถนนไปด้วยดินเบอร์นี้เท่านี้ด้วยหินเบอร์นี้เท่านี้นะฮะเวลาตรวจเช็คเนี่ยนะฮะเขาไม่สามารถขุดขึ้นมาตรวจเช็คนะฮะเขาก็ใช้ตะปูตัวนี้ตอกลงไปและเช็คเอาหรือตอกลงไปเจอชั้นดินที่ระยะกี่เซนกี่เซนอะไรก็ว่ากันได้ตามสเปคไหม นะฮะตะปูพวกนี้จะใช้ลักษณะงานประเภทเช็คพวกนี้เป็นส่วนใหญ่ แต่ในสังคมไทยแล้วเนี่ยนะฮะ ตะปูเนี่ยนอกจากจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ชิ้น เอาไปใช้ประกอบงานสร้างโครงสร้างอะไรอีกนะฮะเราก็ยังใช้เป็นลักษณะของเครื่องรางของขลังด้วย ยังมีตะปูประเภทหนึ่งที่เรียกว่าตะปูสังฆวานร ซึ่งเป็นลักษณะของเครื่องรางของขลังนะครับผม เอาไว้มีโอกาสผมจะมาเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันเพราะคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวแหละนะฮะแล้วคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะเอาตะปูเนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นงานนะฮะ โอเคครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากเราไปดูการกำเนิดหรือตำนานการเกิดของตะปูขึ้นมาแล้วนะฮะ ว่ากว่าจะมาเป็นตะปูเนี่ยนะฮะกว่าที่เขาจะ ออกแรงแล้วก็ทั้งแรงกายแรงใจนะฮะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยก่อนที่เราจะมีตะปูมาใช้ได้ถึงทุกวันนี้มันก็ผ่านระยะเวลามาประมาณ 5,000 กว่าปีเลยนะ นี่ตะปู6 นิ้ว นะ หายากพอสมควรนะ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนหัวนะฮะว่าตะปูเนี่ยมันไม่ได้มีไว้สำหรับใช้แค่ในการตอกยึดเกาะหรือ mark ตำแหน่งหรือใช้ขีดขีดเขียนเขียนอะไรเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูคลิปต่อๆไปของเรื่องของการ ในการทำ product กันแล้วก็เอามาดัดแปลงมาเป็นงานนะฮะเอามาใช้เพื่อที่จะใช้ทำเป็นของเล่นฝากหรือของฝากของที่ระลึกฝากคนนู้นคนนี้หรืออาจจะบางท่านก็อาจจะไปแอปพัฒนาใช้กันไป สามารถทำเป็นอาชีพได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันตอนต่อไปว่าเราจะเอาตะปูไปใช้ทำอะไรได้บ้าง โอเคครับขอขอบคุณจาก เพจช่างผมเถอะและ YouTube ช่อง DIWhy by Sujin ขอบคุณครับผม